วันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าฝาปิดสไลด์ของ แครี่บอย รุ่น E บนรถ DMAX 2022 คันนี้นะครับ ติดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาทดสอบน้ำกันนะครับ เนี่ยครับจำลองวิธีการที่ฝนตกเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วจะสังเกตได้ว่าบนนี้มันมีน้ำอยู่ แนะนำให้เช็ดก่อนนะครับ ก็คือใช้ผ้าสะอาดเช็ด แต่ว่าข้างในมันไม่เปียกแน่นอนแหละ แต่เวลาเราเปิดรางอย่างเงี้ย พวกนี้มันก็จะทำให้ตัวของน้ำที่มันอยู่ข้างบนนะครับ มันเกินลงไปได้ แต่เวลาเราปิดอะสนิทไม่มีผล แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกัน นะครับ เปิดดู แต่เวลาถ้าเราไม่เช็ดอะบางทีน้ำที่มันจากรางเนี่ยตรงเนี้ย มันกระเด้งออกเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะมาก แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เช็ดก่อนเปิดก็จะดีมากๆครับ นะครับ จะสังเกต